สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเด็ก IB นะครับ วันนี้อยู่กับผมพลนะครับในหน้าที่เป็น host
เอฟเครับเป็น guest ครับ
เก่งครับเป็น guest เหมือนกัน
โอเค วันนี้นะครับเราจะมาพูดในหัวข้อ Case Study ที่เราไปหามา
อืม
อืม
คือเป็นเรื่องของ Maersk Line ถูกโจมตีโดยถูกโจมตีทาง Cyber Security โดย NotPetya นะครับอ่ะเราจะมาพูดกันคร่าวๆก่อนว่าเออมันเป็นยังไง ครับ
ตัวบริษัทเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เริ่มจากที่เราทำความรู้จักในด้านของ
ก็
Maersk กันก่อนเลยก็ได้
อืมครับก็AP Moller หรือ Maersk นะครับก็ เป็นบริษัทที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1904 นะครับเป็นบริษัทที่
อืม
ค่อนข้างที่จะแก่มากแล้ว
อืม
แก่กว่าพ่อ
ไปกับพ่อผมเหมือนกัน
เป็นร้อยปีอะเป็นร้อยปี
เออ เป็นร้อยปีแล้วครับ
อืม
เริ่มแรกเดิมทีเนี่ย Maersk ทำตัว เป็นตัวโลจิสติกทางด้านขนส่งทางน้ำ
อืม
ทำ
อืม
เรื่องการขนส่งคอนเทนเนอร์
สายเดินเรือสายเดินเรือ
สายเดินเรือ
เออ
แต่ว่าหลังเหตุการณ์เนี้ยก็ตัว Maersk ก็ shift มาเป็นตัว end to end logistics มากขึ้นเป็นโลจิสติกบูรณาการก็ครบทั้งวงจรครับมีทั้งทางบกที่เป็นรถขนส่งแล้วก็ทางน้ำที่เป็นการเดินเรือเหมือนเดิมแล้วก็ทางอากาศที่เป็นการขนส่งที่รวดเร็วขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
เหมือนเป็น one stop service เลยเนาะ
อืม soft service
เป็น one stop service
เออรับจบรับจบอืม
รับจบทุกอย่างคุณมีตังค์พอหรือเปล่า
ความยิ่งใหญ่ของ Maersk เนี่ย ถ้าเกิดอธิบายเป็นคำพูดเนี่ยขนาดไหน
ก็ตอนนี้เหมือนจะเป็นบริษัทที่มีสวัสดิการที่ดีที่สุดของโลก
โอ้โห
อืมของโลกเลย
ครับตอนนี้
ระดับบริษัทใหญ่ขนาดนี้มันต้องระดับโลกว่ะ
ต้องนิดหนึ่งพนักงานก็กินดีอยู่ดีอยู่
เออ อืม
Maersk เนี่ย คือแบบจุดเด่นของเขาเนี่ย ที่เราก็น่าจะรู้อยู่ คือเป็นตู้คอนเทนเนอร์สีสี
เป็น
ฟ้า
สีฟ้า
ดาวดาวใช่
เป็นดาวสีฟ้า
เขียนเลยเมิร์ก
ใช่
เออเป็น Maersk
อืม
โอเคแล้ว Maersk ใช่ไหมเขาเนี่ย
อืม
อ่ะเขาเรียกว่าเขาเป็นธุรกิจโลจิสติกส์ใช่ไหมครับ
อืม
หมายความว่าเขาก็มี partner เยอะ
ใช่ครับ
partner อย่าง หลักๆที่เขาเป็น partner มีอะไรบ้าง
ณตอนนี้เป็นตัว Microsoft แล้วก็เป็นช่วงหลังๆมาเนี่ยตัว
อืม
Maersk จะเป็น partner กับตัวบริษัทไซเบอร์ค่อนข้างที่จะเยอะ ครับผม
อ๋อเหมือนลงทุนเยอะขึ้นเอ้ย พอพูดถึงลงทุนนี้ต้องเข้าเรื่องนี้แหละ พูดถึงตัวไวรัสนี่แหละ
อ่าอ่ะ
ตัวไวรัส
เออ
งั้นเราไปส่วนของด้านของไวรัสว่าทำไมใครเป็นคนโจมตี Maersk ในเหตุการณ์วันนั้น เกิดตอนไหนทำอะไรได้อะไรไปบ้าง
เออ เหตุการณ์นี้มันคืออะไรเออ
ใช่มันคืออะไร แล้วมันร้ายแรงขนาดไหนแล้วทำไมเราถึงศึกษาเคสนี้ให้เพื่อนๆฟัง
อ่า อืม
โอเคครับ
ไป
อ่ะก็คือเริ่มกันที่ตัว NotPetya โอเคครับ อืม
ตัว NotPetya เนี่ยก็จะเป็นตัวไวรัสที่ตอนนี้ข่าวยังไม่รู้ที่มาที่ไปอยู่ดีครับแต่ว่าคนก็จะกระซุบกระซิบกันว่ามาจากตัวรัสเซีย
อืม อ
อ่า
ซะส่วนใหญ่เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่
ืม
แล้วก็มีแบบกระทุ่มกระทุ่มกัน
ตัวยูเครนกับรัสเซียยังกระหึ่มกระหึ่มกันอยู่ตัวไวรัสเนี่ยเหมือนจะเน้นโจมตีแหละตัวยูเครน
ใช่ ใช่
เป็นหลักนะครับ
ก็โดนเยอะกว่าใครบ้านกว่าใครเขาเออ
โดนเยอะกว่าใครบ้าน
เออชาวบ้านเออ
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาเออ
เออ ใช่แล้วเมืองเนี่ยเออโดนเยอะเลย
ก็ ตัวไวรัสเนี่ยเจาะเข้าตัวรัฐบาลยูเครนไปเลยแล้วก็
อืม
แพร่กระจายในตัว chain ของตัว ธุรกิจในยูเครนตัว Maersk ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่จะกระจายศูนย์ไปต่างๆหลายประเทศ
อืม
อืม
ก็โดนไปด้วยอย่างนี้ครับ
พูดง่ายคือ Maersk ในยูเครนก็รับกรรมไปนะครับ
รับกรรมไปครับ
<laughs> รับกรรมไปจากเหตุการณ์นี้ก็
ก็โดนไป10วันประมาณ 2,000 ล้าน
โอ้โห
อืม เสียหายเยอะเยอะมาก
น้ำ
เออ เออเออทีนี้พูดพอพูดถึงไวรัสเนาะ
นั่น อืม
แล้วแบบบริษัทเขามีการจัดการ
อ่าจัดการ
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับไวรัสพวกนี้ยังไงแล้วก็
อืม
ด้วยพอ Maersk เป็นธุรกิจแบบระดับโลกอะไรแบบเนี้ย
อืม
เขามีวิธีแบบสื่อสารกับ key partner หรือว่า ท่าเรือหรือลูกค้าของเขาทั่วโลกยังไงบ้าง
ตัว Maersk ก็ที่เห็นมานะครับก็คือจะเป็นโพสต์ลงเว็บไซต์ตัว Maersk เองเลย
อ่า take action take action
take action เลยแบบอ๋อตอนนี้เกิดอะไรอยู่
อืม ใช่โดนอะไรลูกค้าแบบเฮ้ยเกินอะไรเป็นไรวะทำไม ทำงานไม่ได้เลย
ทำไมของยังไม่มาทำไมไม่ถึงสักที
ใช่
อืม
ใช่
ตัว CEO เนี่ยลงมาจัดการตั้งแต่แรกเลยแบบติดต่อหาทุกคนที่เป็น
อืม
partner ตอนนั้นนะครับว่า
อืม
ตอนนี้ Maersk กำลังโดนไอ้นี่อยู่อย่างนี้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 นะครับก็เริ่มติดต่อกันประมาณตอนบ่ายของวันที่27 June ปี2017นะครับ
อืม
เออแล้ว Maersk ก็เป็นบริษัทใหญ่ใช่ไหมแล้วทำไม คือเขาไม่มีระบบป้องกันเรื่องนี้เลยเหรอ Cyber Security เขาแบบอ่อนเหรอว่ายังไงเขาใช้อะไร
ณตอนนั้นตัว Maersk ทำเป็นตัว Single Point อยู่ก็คือรวมข้อมูลจากทุกสารทิศทั่วทั้งโลก
<laughs> ก็คือ
<laughs> เข้ามาในจุดเดียว
ก็คือเหมือนแบบเอาข้อมูลจากทั่วโลกมาเข้าบริษัทรวมไว้ที่ headquarter
รวม เออรวม
ใช่ไหม
รวมไว้ที่จุดเดียวเลยแบบ
อ่าเป็นข้อมูลรวม
เก็บข้อมูลไว้ที่เดียว
รวมศูนย์ข้อมูล
ถ้าข้อมูลตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
อ่า
ก็จบกันตรงนี้แหละ
แต่พูดถึงมันก็มีข้อดีเหมือนกันก็คือข้อดีคือมันข้อมูลอ่ะมันจะแบบ
มันจะรวดเร็วมันจะหาง่าย
มันจะรวดเร็วใช่หาง่ายคือมันอยู่ที่เดียวไม่ต้องกระจายไปหาทีละที่
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ข้อเสียก็เนี่ยแหละคือถ้าเกิดโดนทีจุดเดียวหรือว่ามีอะไรเล็ดลอดเข้าไปเนี่ยก็
ก็นั่นแหละ
ก็
เรียบร้อย
หายทั้งระบบใช่
จะเรียบร้อย
ก็ล่มแต่ว่าตัว Maersk รอดมาจากแบบตัว system ที่ down ในประเทศชิลีอยู่
<laughs> อ่า
ก็คือ ข้อมูลก็ยังหลงเหลืออยู่ก็เลยรอดมานะครับ
รอดได้ไง
ก็ system มันไม่ได้ต่อกับตัวอินเทอร์เน็ตอยู่ก็เลยไม่ได้อัปเดตเลยไม่โดนไวรัส
อ๋อ เอาไว้คือโชคดี
แค่นั้นเลย
โชค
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 ดี
ดีอันนี้โชคเออโชคดีโชคร้ายเออถือว่า
ดีในโชคร้ายว่ะเออ เออ
โอ้โห มาได้
รอดมาได้
โอเค
แล้วก็ใช้เวลา10 วันเนาะในการแบบแก้แก้ไข
แก้ ใช้เวลา 10 วันร่วมกับตัว Microsoft ทำตัว Microsoft Azure ขึ้นมานะครับเป็น
อื ม
Cyber Security ของตัว Microsoft ขึ้นมาใหม่
โอเคงั้นต่อไปเนี่ยคือเราจะพูดในส่วนของว่าเอ้ยเราได้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้างแล้วก็เราจะปรับใช้ในธุรกิจในไทยยังไงครับ ก็เริ่มจากที่อ่ะเราเหตุการณ์เนี้ย เราได้เรียนรู้อะไรคือในเพื่อมาปรับใช้ในธุรกิจไทยครับ
อย่างแรกเลยเนาะในเชิงของ SME แล้วกัน
อ่ะ SME ยกตัวอย่าง SME
SME ด้วยอาจจะไม่ใช่ SME ก็ได้อาจจะเป็นธุรกิจของในไทยครับ
อ่ะในบริษัทธุรกิจ
คิดว่าพวกธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะมีแบบการจัดการพวกระบบ Cyber Security อะไรอยู่แล้วแหละ
อืม
อืม
แต่ว่านี่ก็อยากจะให้ความเห็นว่าแบบ พูดถึงเรื่อง Single Point เนาะ Single Point of Failure นะครับ การรวมข้อมูลไว้ที่เดียวครับมันอาจจะเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งสำหรับธุรกิจละกันถ้าแบบ มีข้อมูลอะไรโจมตีหรือว่ารั่วไหลไปเนี่ยมันก็ส่งผลให้บริษัทเรา ทำดำเนินงานได้ช้าลงหรือว่า
เกิด เกิด downtime ขึ้น
กว่าจะกลับมาทำงานได้ก็มันก็เสียเวลานะครับ ก็เลย อยากจะแนะนำว่าแบบธุรกิจในไทยก็ เก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ด้วยก็ดีเหมือนกันอย่าแบบรวมข้อมูลไว้ที่เดียวหรือว่าจะทำเป็นไฮบริดก็ได้
แบบที่ Maersk ทำนะครับ
อืม อืมดู
มีทั้ง physical แล้วก็มีทั้งตัวขึ้น cloud
อืมเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าวันนี้ข้อมูลเรายังเก็บดีอยู่พรุ่งนี้อาจจะโดนโจมตีแล้วก็ได้อันนี้ก็ไม่มีใครรู้
เขา
อืม
ก็เราจะคุมพนักงานทุกคนในบริษัทให้ทำตามกฎก็ไม่ได้อยู่ดี
เออแล้วก็นั่นแหละ มันก็จะมีแผนเนาะมีแผนเหมือนเป็น
อืม
แผนสำหรับ เตรียมไว้สำหรับธุรกิจที่แบบ อาจจะโดนโจมตีหรือว่าอะไรเข้ามาแบบเนี้ย ธุรกิจเอ้ยแผนที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินงานได้แบบปกติให้เร็วที่สุด
อืม
เออ
อ่า
มีแผนที่เรียกว่าอะไรนะ BCP หรือเปล่า
BCP
เป็น Business Continuous Plan นะครับแล้วก็ตัว
Business Continuity Plan นะฮะ
DRP ว่า Disaster Recovery Plan นั่นเอง
ก็คือแผนก็คือ recover บริษัทหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น
ได้
อืม
ครับผม
รวมไปถึงการวางแผนว่าถ้าบริษัทของเราเนี่ยโดน เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นไม่จำเป็นต้องเป็นไซเบอร์โจรโดนโจมตีทางไซเบอร์ก็ได้
อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของการเกิดภัยพิบัติหรือว่าโรคระบาดอะไรเงี้ยอย่างเช่นโควิด
วิบัติ
-19 อะไรเงี้ย
โควิด 19
ที่บริษัทหลายๆหลายๆบริษัทก็อาจจะต้องปิดตัว
ต้องปรับแผนใหม่
เออใช่ก็มันก็จะเสียเวลาในส่วนนี้ครับก็เลยอยากจะนำเสนอธุรกิจไทยแล้วกันนะครับว่าแบบ
ให้ทำ BCP
เราก็เตรียมแผนเตรียมแผนไว้ก่อนเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่มันยังไม่เกิดขึ้นอย่าแบบชะล่าใจขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ครับว่าบริษัทเราเนี่ยวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ อืม
ก็จะอยากแนะนำแบบนี้แล้วกันครับ
ไปประมาณนั้นก็ประมาณว่าเอ้ย ทำคล้ายๆแบบ ถือว่าเก็บเงินออมฉุกเฉินประมาณนี้ก็เตรียมแผน
มีไว้เผื่อใช้อะไรอย่างนี้จะได้แบบรับมือทัน
ใช่
ก็กันไว้ดีกว่าแก้เป็นแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
reactive กับ proactive
เออ
reactive กับ proactive นั่นเองโอเค
อืม
งั้นทำ proactive นะโอเคก็วันนี้พวกผม ก็
สามคนก็
สามคนก็
เนาะ
ก็
สรุปประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจก็อยากจะชูจุดเด่นในด้านของการทำ
สรุปประมาณนี้
BCP DRP นะครับ
อืม
ในด้านของเคสนี้
กันไว้ดีกว่าแก้นะครับทุกคน
ใช่ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ